โดนนะครับ โดนนะครับ กระสูบหรือเปล่า นี่ไงครับกระสูบครับเพื่อนๆมาอีกแต้มแล้วครับกระสูบ <laughs> กระสูบครับกระสูบบอกแล้วครับสุดมันอีกแล้วครับกระสูบ กระสูบตัวนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับเราจะทำการปล่อยนะครับสีสวยนะ ไปโตก่อนไป ไปโตก่อนไปโตก่อนไปไหม ไหวไหมไหวไหมไหวไหมหนูไหวอยู่นะครับ ปล่อยไป นี่ไหลตรงนี้ครับ จิบตรงไหนตีตรงนั้นครับกระสูบ จิบตรงนี้ก็ตีตรงนี้ครับ กระสูบนี่มัน ไล่กุ้งนะไล่ตรงไหนเราก็ตีตรงนั้นครับ ตีมีตัวแน่นอนนะ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นสปูนนะเพื่อนๆนะ ผมใช้เป็นสปูนแต่งนะครับ สปูนใบหลิวนะเป็นสปูนนะแล้วก็มีใบหลิวนะตัวหนึ่งนะตะขอ ตะกั่วนะครับอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ครับใช้ตี